เบอร์สกูทุกคนเนาะขอาตอนทับทุกคนเขาสู่สองที่ในเอ็กทูเนาะูุเกี้ยงกม่เปิดที่มเกี้ยงก็ไม่เปิดกันเลยล้หนึ่งลอวไรเ่ติดตาาิล้อที้อดอ๋อัะไรทไรด้ผลที่โอเคได้แล้วบอเก้ยังไงไม่แม่ อันนี้ป่นก็นไหลวะเกลี่ยเอาเลยเอออันนี้ใส่น้ำอัน,น เท่าไหหรฮะไมาติดบาทไม่ขาดกนงามเนาะตอนนี้ให้กบมาหอดแล้วเนาะทุกคนเนาะ เซีก็ไปเห็นทำหน่อยทำหน่อยทำหน่อยตื่นหรือบ่างตื่น ดีมากอ่ะพ้นโตกน๊กเนาะทุกคนพ้นโตก๊กพ่นโต๊กเป็นบอลเป็นบอลอาจันเปียกแล้วแข็งมากเลยฝ่าย่างก็ไปเ,เอาเนาะมาจอบน้องสาปป่าคนนี้ก่อนโอ้พนตบกขึ้นไรเนาะ โมเลกมาล่นเนาะทุกคนนะเนเา,า,านนะเพิ่นไข่ก็ได้มาดินน้ำเพิ่นมายามเพิ่นวันนี้ก็ยุเพื่อนทำหน่อยนะทุกคนเนาะมาหาเพิ่นเนาะเพิ่นไข่ก็ได้มา,มาดินมายามมาเพิ่งเพิ่นเนะาะกำลังตื่น,นเออนาเมื่อกี้เนาะหนังขึ้นเงินอยู่นะทุกคนเนาะ <laughs> ลง <c oughs> มาลงมาซื้อหมักใหม่มาให้เรื่องเฉยจะหนานุกําลังตื่นสวัสดีสองบาชีนายอีกคู่โอ้ซื้อข้าวมันฝรเ่งนอนกำลังหลักทําอาไรทําไข่ก็ได้สื้อหมักใหม่มาให้แต่ว่าคนซื้อมากต้องทิมก่อนเด้ใช่ไหมเป็นยังมาคนซื้อมากครับเป็นสอบอะไรได้เนาะ ทีมก่อนกขันบาแสบเนี่ยไบยกินแหรือเปิ้งยังสิเขามาหวานอมามมากลางเลยไม่ช่ได้ เบ้นลง <Again. laughs> <laughs> กอลงลิบไก้แนไขวะจังหวัดไ่นไข่เนี่ยไปกวนแหละเจ้าเองเจ้เองยากกับบริกินมอืมไข่เจ้าเองนะทุกคนเนาะ เีินบอกว่าไข่เป็นไข่จอไข่ใจวะหไข่จังมือซ้อมมือไข่เองก็เ้าเองเนาะ บ้านนี้ดูข,ขวดเมื่อเย็นเราเคอกกเห็นอาจจะมเมื่อไทบ่ไปอบบบุบับ่เนี่ยอขึข้นมากอะไรสม่เขามาข้มาบ้านนี้เจะเลยก็เลยข้าไปไทยบา้า,า,นบานขึ้มากอะไรสมมื่อนี้มาเมื่อนี้บ่แต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ไทยบ่ย่าน โอ้แม่นเนะาะข้าวจ้าวันโอ้มันกำลงังอารมณ์เนาะสิแม่เนาะเว็ดเว็ดบ้านนี่ก่อนเ<แ>ห็นเพิ่งดงคลิปกับอะไรมาฮะเพิ่นดนเนาะทุกคนเนาะไใ้ข่าวว่าไข่ก็นได้มาเพระอาทิตย์ผู้เช้า ่นเพื่ันสเสดเลย,ยน <Okay. S 1> เนาะเพื่อนบิไงนะเนี่ยไปือ,อเรืนอนได้ข้นเ<อ>พอือนเรือนได้ข้นกินได้ขากินแต่เสาอ้แลตากินพอมบิไงตีบิไงสิแม่ะข่าวจิมายำไรเนาะ กัก oh no. um ู้กาวเนาะต้องแขนะมาทม่้าใชเดตอนนี้ก็ใส่ผ้าพ่นผ้าพ่นไปเก็บพักกับแงนะทุกคนเนาะพอะไรใส่แกงน้ำใหม่เนาะน้ำใหม่ก็พอได้กินยัวทังบ้าน เก็บเก็บปักกระแยงเนาะเมื่อหายเบาในเนาะเพราะว่าทั้งบานเบาหนาเองมันก็บ่อร้ายเนาะทุกคนพ่อไปจะสื่อเขาเนาะแบบว่าไปตลาดจำได้กับพ่อจะได้สื่อเห็นะ่ัมีให้น้าบ่บ่มีเฮากบลิปเปเก็บนะเพราะมันไก่เห็นตัวัน้าได้มาลักสิบสี่ตลาดนจำได้กับลักสื้อเมื่อป้าไว้ใส่ใส่แกงนั่นแกงนี่ เข้าเจี๊ยมก็ฟุบไปเข้าดกไปได้หน่อยนี่เนาะเขินของเจ้าอยู่สวนหน่อยแน่หลายเคยได้ปะอยากได้มันนี่ก็บข่าวดีนะทุกคนเงินเดือนเพิ่นออก <c oughs> เอกซื้อเสียมาหายเพิ่นเนาะตอนนี้ก็มาหอดแล้วนะทุกคนเนาะ

บ่ไดมีได้งานแหละหลายเนาะดีเต็มตรงหน้าด้วยนะทุกคนเนาะพ่าก็บ่เก็บบ่แถวนี้เก็บคือกันผมเป็นภูมิเป็นภูมิเนาะหลายแห้งไผภาษาป่ายนี่

จะไปขยงหรไปยิใจเลยมืนเนี้ยเดี๋ยวักขยงเมื่อไหนีหน่เ <c oughs> ดี๋ยวเอาบนงามๆเนาะนามาาซื้อสอยจูกกบกินก่นอนเนาะขิ้ยาเว้ยบ่ได้กินบนลสอยจุส้อยจูเี่ห้องขาซานเท่าไก่กันอ่ใช่ใช่ห อาแบบสดสเลยามาตัวสาวกินกินมาเสียบของอื่นเ,ออเอยนอะ่มาบป่ะอ,อื่นบ่ะข้าวเชื่อๆไว้ว่าไปเอาตอนกลางคืนเลยนะโอ้โหตอนเช้ากินแต่เด็กเอาอยู่ตลาดจะอันมาสดมาไหนเต็มทงแล้วนะทุกคนเนาะไป เก็บคือ,ยอยกันไม่เป็นไปเดินไปเดินอย่น,นกรบาบข้ามาเคลื่อนเป็เคลื่อนนะทนนะจำเจียว นะทุกคนนอกคลิปนี้ก็สิจบเพียงเช่นนี้เนาะเขามาดินน้ำทำหน่อยเนาะทำหน่อยเพิ่นไข่เนาะพยายามเพิ่นซื้อแอปเปิ้ลใหม่กินอีกขึ้นมาไวแต่ข้าวเบียร์ขาเบียร์ที่ว่าเบียร์เยอะเนาะทุกคนเนาะยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตาม เบ่งคลิปให้จบในเด้อบ่อย่าเดือนฟานเด้อทุกคนเด้อเพราะวะ่าใหายยังซุโมงมันผ่านไนด้เนาะยองซุโมงผ่านไปทุกคนเนาะจะได้กระฝากทุกคนติดตามกไดไลค์กดแชร์ให้บ่าวนายนี่เด้อขอบคุณมากปนะหน้าครับบ๊ายบาย